พะโล้ พะโล้ เติมน้ำหน่อย เติมน้ำนิดนึง แล้วก็ต้มพะโล้ ต้มเคี่ยว เปลือกไข่จะได้สวยๆ ใส่ช้อน มีหมู ไม่ได้ถ่าย <laughs> ไม่ได้ถ่าย ลืม ไม่ได้ถ่าย รีบต้ม คนจะไปทำงาน มีหมู มีเต้าหู้ แล้วก็ใส่เต้าหู้ด้วย เต้าหู้เราก็ทอดก่อน ต้มพะโล้ เต้าหู้เราก็ทอดก่อน หมู หมูแล้วก็รวน รวนหมูก่อน รวนหมูเคี่ยวกับน้ำตาล เคี่ยวกับน้ำตาล น้ำตาลเจียว อุ้ย ไข่ ต้มไข่ คนต้มบอกก็รีบ ต้มบอกก็รีบเลย ไม่ได้ถ่ายเลย เลยไม่ได้คลิปเลย เลยไม่ได้คลิปเลย แล้วจะมาตักกระดูกพันนี้ เคี่ยว เดี๋ยวเราก็จะตักไว้ใส่บาตร ตักไว้ใส่บาตร ตักไว้ใส่อุ่นใส่บาตรพรุ่งนี้ อันนี้วางได้ไหมเนี่ยน้อย สารภีนี่วางได้นะ มันยังแห้งอยู่เลยนะ พริกไอ้นั่น น้ำปลาหวาน หวาน หวาน แต่ว่าไม่ได้ใส่เกลือ เดี๋ยวใส่เกลือแป๊บ ทะเลาะใกล้แล <laughs> เรียก ตั้งเคี่ยว เคี่ยวก่อน ตั้งเคี่ยวก่อน เติมน้ำ เพราะมันเค็มหวาน ใส่เกลือ ใส่เกลือ ยังไม่ได้ใส่ซอส แบบน้ำน้อยๆ เดี๋ยวมันก็แห้ง เดี๋ยวเอาซอสก่อน ซอสอยู่ไหน ซอสอยู่นี่ ใส่เกลือไปแล้ว น้ำตาลพอแล้ว ก็หวาน นี่ แล้วก็ใส่ซอส ซอสฝาเหลือง อย่าใส่เยอะ อย่าใส่เยอะ เพราะมันเค็ม เดี๋ยวมันเค็ม ชิมใหม่ ชิมใหม่ แล้วก็ชิมทั้งมันนี่แหละ ไม่ต้องช้อน ไม่ต้องช้อน ไม่ต้องเชิญมาเลย ก็น้ำน้อยนะ ไม่ชอบน้ำเยอะอีก ต้มน้ำน้อยๆ ตักใส่บาตรพรุ่งนี้ ตักใส่บาตรพรุ่งนี้ เหลือ เค็มแล้ว หวานแล้ว พอแล้ว อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว ต้มพะโล้ แล้วมีต้มพะโล้ใส่บาตรสวยๆ ต้มพะโล้สวยๆ อุ้ย ต้มแบบรีบ ต้มแบบแม่ครัวรีบ ไอ้เราก็รีบ ไอ้เราก็มารีบถ่าย ลืม ลืมถ่าย ลืมถ่ายเต้าหู้ ใส่เต้าหู้ทอดเนี่ย เต้าหู้ทอด ต้มพะโล้ หืม ฟอง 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 ฟองอะ หมู <laughs> หมู หมูสามชั้น โอ้ย เราไม่สามชั้นน่ะ หมูสองชั้น